สรุปตรงนี้นะครับว่าการพูดก็เหมือนการว่ายน้ำหรือว่าการถีบรถจักรยานหรือเหมือนกับทำอะไรหลายอย่างนะครับมันเป็นทักษะ ท่านไม่สามารถว่ายน้ำเป็นโดยที่ไม่ลงไปว่ายน้ำนะครับเหมือนกัน การพูดต่อหน้าที่ชุมชนหรือต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย ท่านจะอ่านหนังสือตำรานะครับเป็นร้อยเล่มพันเล่มเนี่ย ไม่มีทาง ท่านอ่านตำราพันเล่มสู้คนที่มาฝึกจริงไม่ได้นะบางคนไม่อ่านเลยแต่ฝึกเวทีบ่อยๆเวทีบ่อยๆเขาเรียนรู้เองแต่คนมีหลัก จะได้เปรียบมากกว่า คนไม่มีหลักเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากฝากไว้นิดหนึ่งว่า สรุปก็คือ ไม่มีทางอื่นนะท่านอยากขึ้นมาพูดต่อหน้าที่ชุมชนได้โดยการที่ท่านเนี่ยจะต้องมาขึ้นบ่อยๆนะครับ ตอนสุดท้ายนี้ อยากจะเปิดเวทีประมาณห้านาทีนะครับว่ามีคำถามหรือว่าอะไรแลกเปลี่ยนหรือเปล่า นะครับประเด็นนี้ก็มีผู้รู้มากมาย เดี๋ยวเราจะได้ให้ท่านชี้แนะได้นะครับ ให้ท่านเสริมได้มีคำถาม ไม่มีคำถามมันมีอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่งพวกเราอาจจะไม่กล้าถามนะครับ อาจจะมีบางคนมีคำถามอาจจะไม่กล้าถาม สองก็คือวิทยากรเก่งเดี๋ยวพูดอะไรเนี่ยโหผู้คนรู้หมดเลยก็เลยไม่มีอะไรจะถาม มีสองประเด็นเนี่ยแต่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สองนะครับคือผมเก่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์สุทธิชัยครับอาจารย์โทนี่ครับ ก็เป็นเครือข่ายของสถาบันพระปกเกล้านะครับเครือข่ายของ